กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ่อเทืองเองก็ได้ติดตามมากับพ่อบุญธรรมหรือว่าเจ๊ตังคนภูไทยเนาะ ก็ตามสัญญาครับผมมื้อนี้มาหาน้องเฟรมแต่ว่าตามจริง ลุงท่อมบอกว่าแต่เมื่อวานล่ะครับว่าจะพาไปเกี่ยวข้าวแต่ว่า คล้ายๆว่ารถเกี่ยวบ่พร้อมครับผมรถเกี่ยวบ่พร้อม ก็ได้เดินทางมามื้อนี้ก็บ่ฮู้จักคือกันว่าจะได้ไปเกี่ยวหรือบ่ก็คิดว่าบ่น่าได้เกี่ยวหรอกครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกแต่เมื่อวาน ตอนเย็นๆจนมาถึงตอนนี้ครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านของน้องเฟรมครับผมเนาะเดี๋ยวเฮาลองไปเล่นกับน้องเฟรมเบิ่งครับว่าจะมีตัวเลข ฝากท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่แต่ว่าจังไดกะ ถึงบ่มีพอเที่ยงก็คิดว่าหลายคนหลายท่านยังต้องการอยากเห็นน้องเฟรมอยู่เนาะเพราะว่าน้องเฟรมเป็นเด็กน้อยที่น่าฮัก น่าเอ็นดูไปเลยครับท่านผู้ชมเฮาลองไปเบิ่งไปฟังกับ น้องเฟรมเลยว่าวันนี้จะมีตัวเลขฝากพ่อเทืองหรือเปล่าฝาก FC หรือไม่เนาะ นั่นฝนมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
มันก็เว้าขึ้นเอง
มัน
นั่งป้อนข้าวอยู่บ่ยาย
ส่วนมากซุผมสิบ่ค่อยถามแกดอกแกสิเว้าเองครับ
ค่ะ
ถ้าถามเพิ่นสิไปทั่วทีปโลด
นั่งป้อนข้าวหั่น
<laughs> อ่ะคือนั่งคือนั่ง
ตอนเที่ยงเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าเองหั่นนะ
เป็นแนวเลอะ บ่ให้ยายตังมาบ่ไปเมือเธอเฮาซะนะ
อืม
บ่
<laughs>
เมื่อกัน
มันมาตัง
ฮะ
อยากนั่งข้างยายตัง
เอ้ามันก็ถ่ายรูปบ่ได้แล
ถ่ายรูปบ่ได้ล่ะเนาะ
้ วเฮ้ยเขาโควิดเขาบ่ให้นั่งใกล้กัน
เขาบ่นั่งเกอเดี๋ยวบ่ได้ยินน่ะ
เออ
ไปอยู่กับตากับยายก่อนเดี๋ยวให้มันหายจากโค
ผู้ใหญ่บ้านประกาศน่ะนะ
ไอ้
วิดก่อน
โควิดนั่งบ่ได้คนละฝั่ง
เขาบอกให้เอา
นั่งตรงข้ามกันก็ได้
ปิดปาก บอกให้ติดดังได้จักหน่อยอันบับ6,000 ได้
เออ
ไปนั่งตรงโน้นแล้ว
ฮะ
มันก็กินขนมบ่ได้แล้วปิดจมูกปิดปาก
พี่มานั่งพี่มานั่งพี่
บ่ให้ยายตังมาบ่ ยายตังบ่มาได้บัดนี้เนาะบ่ให้มาบ่
บ่แม่น <laughs> บ่แม่น
ฮะให้มาอยู่ห่ะ
แต่ไปร้านค้าเขาเว้าบ่ตรงกันกับยายเว้าเด้เพิ่นบอกร้านค้าครับผมพาไปซื้อนมมื้อนั้น
แหน่ว่าจังได๋ซะ ค่ะ
ผมจะสั่งแกคนไทยน้องเฟรนได้หวยหรือยังได้แล้วคืออะไร35
เอา
แน่นอนไหมแน่นอนคือว่าชัวร์ไหมชัวร์
เอา
เอาแนวเด้อ
โอ้ย35ตรงกับเลขเต่าคุณยาย
เนาะ
เตี้ยแล้วยายเน่ายายหยังก็
เจ๊เน่า
ยายเน่ายายเน่าครับผม
อืม
แม่เน่าแม่เน่า
แต่ว่าเจตังกับพ่อบุญธรรมมักเอิ้นแต่ยายเตี้ย
35 เพิ่นว่าชัวร์เพิ่นว่า ถ้าถูกให้กินไอติมตลอดปีเลยว่าสัญญาสั่งว่า
น่ะโอ้น้องเฟรนจะได้กินไอติมตลอดปีเลยใช่ไหม
35บัดนี้
เออ
ที่แรก07เนาะ
จะได้กินไอติมฟรี
เออให้ ก็กินไอติมฟรีนั่นแหละตลอดปี
ก็ฟรีตลอดปีไงจะไปกินวันไหนก็ได้
เอาอีลาน่ะมานั่งนี่เอา
เอา ก็ไม่ได้เอาเงินตัวก็กินฟรี
เราไปนั่งกินอย่างเดียวไง
มานั่งตรงกันกับยายตังเขาบ่ให้นั่งใกล้กันโควิดเร็วๆมา
เอาไปแล้วก็หยิบแล้วก็มาเลย เออมานั่งงี้มานั่งงี้มาขยับมา
ตรงกันนี่เขานั่งตรงกัน
มาเร็ว
นี่นะนั่งตรงกันนี่นะ
มามามาอย่าเว้าเนี้ย
มาเล่าให้ฟังในเรื่องน้องเฟน
นั่งเลย
มาพูดให้ FC ฟังหน่อย FC
พูดให้ FC ฟังหน่อยมาเร็วคนเก่งน้องเฟรนคนเก่ง
เก่งเถอะเด้ออันนี้
เก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งมากเลยขึ้นนั่งเลย
เก่งคนเก่งโอ้สินั่งกับอีพ่อ
อืม เออเออเอาเดี๋ยวนั่งอย่างนี้ก็ได้เออ
อยาก อยากรู้ว่าเพื่อนมาหาไหม
เพื่อนมาหาน้องเฟรนไหมเพื่อนอยู่ทุ่งนาน่ะ
ไม่
ไม่มาเลยใช่ไหมพูดดังๆทำไมไม่
ไม่มา
แล้วใครมาบอก67กับ35นั่นใครบอก
มา ใครบอกน้องเฟรนวันนั้น35ที่บอกยายสังไง
ครูเอง
ฮะ
ฮะ
ครูเอง
โอ้พูดเอง
หูเอง
หูเอง
รู้เองรู้เอง
โอ้
โอ้เอง
รู้เองครับท่านผู้
เพื่อนไม่ได้บอกเหรอ
เจ๊เจ๊เอา
ชมเนาะ
บาง
ตังค์ให้หน่อย
ก็คือ
รู้เอง
โอ้ยเนี่ยบางสองเนี่ย
รู้เองครับท่านผู้ชมรู้เองเพิ่นรู้เองกันนะ
ขยับไปไกลๆให้มันเสียง
35ว่าซั่น
เดี๋ยวมาบอกยายคือว่า67บัด
ก็รู้เองเหมือนกัน
รู้เองเหมือนกันอีก
รู้เองเหมือนกัน ว่ามันจะเป็น35ข้างล่างบ่67ข้างบนอย่างนี้บ่
ใช่ไหม
ใช่
เออ
เพราะว่ามันมี2ชุดเด้ท่านผู้ชมมี2ชุดเด้
นั่งจะยืนตรง
อย่าลืมว่า <laughs> ซึ่งข้างล่างข้างบนเนาะ
ๆครับ
ใช่ไหมน้องเฟรนฟันธงใช่ไหม
ได้
หมดแล้ว
ได้
ใช่ได้เหรอ
แน่นอนไหมแน่นอนเนาะเออ
แน่นอน
เป็นจะได้แน่นอน
แน่นอน
ทำไงแน่นอน
เอาให้แน่เบิ่งแน่แน่นอน
แน่นอนเด้อ
แน่นอน
เอามือเอามือ
ทำไมข้างไหนยกข้างไหน
เอามือ เออ
ข้างซ้ายคนถนัดซ้ายครับเขียนซ้าย
เอ้า ทำไมน้องเพลงถนัดซ้ายบ่
น้องเฟรนบอก35ล่าง67บนนะคะท่านผู้ชม
นี่สิล่ะครับเล็กน้อยเขาก็น่ารักเนาะ
เล็กน้อย
มือแรกบอก 07
แต่เบิ่งซื่อๆก็พอเบิ่งแล้วครับ
07
ก็ลองพิจารณากันได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
วันแรกบอก07วันที่สองบอกอะไรนะ
35ที่ผมไปร้านค้า
35วะ ที่สามบอก
ที่ 3 6
67
จะพาไปซื้อสติก
7
แต่
เกอร์นะ
เออนั่นแหละ
67
ว่า67นี่เพิ่นเว้าเองเนาะครับเนาะ
บอกเองไม่ได้ถาม
บ่ได้มีไผถามเนาะ
ผมบอกอยู่เฮือนครับผม
ไม่ได้ถามเลยนั่งก่อนเข้าเออ
บอกกับยาย ยายบอกยายเลยมันบอกคะ
บอกเลย
สำคัญเลยครับท่านผู้ชมถ้าเด็กน้อยเพิ่นเว้าเองนี่ครับมักคล้ายๆว่ามีคนมาบงปากเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ
อยากมาให้โชคให้ลาภครับผม
น้องเฟนคิดฮอดยายตังอยู่บ่นี่ค่ะ
กินฮอดอยู่ฮะ
ที่ทอด
โอ้คิดฮอดอยู่ท่านผู้ชมเลย คิดฮอดว่าง่ายๆเด้อซื้อขนมมาเฮอเนาะ
จ้า
อยากไปเล่นเฮือนยายตังกับบ่มีเวลายายตังไปอยู่เฮือนเนาะ
ส่วนมาก
มีแต่ไปก็ไป
ขับรถผ่านก็บ่เห็นมีแต่ปิดประตูเฮือนยายตังก็ได้
แม่นค่ะ น้องเฟนเนาะ
ก็ตอนพ่อนายพาไปพิเธอน่ะก็ พารถก็ว่าบ่เห็นรถ
โอ้
บ่เห็นเจ๊ตัง
โอ้
เอา
บ่เห็นรถเจ๊ตัง
ผ่อนรถแล้วก็เลี้ยวเบิ่งบ่เห็นเจตังเพิ่นว่า
อีลาถามเบิ่งอยู่บ่ ถามพ่อนัดบ่ พ่อนัดสลอเบิ่งบ่
ระเบิด
บ่เห็นบ่บัดนี้
บ่เห็น
อ้าวพ่อนัดบ่เห็น
พี่ตังปิดประตูบ่ปิดประตูหน้าบ้านเลยบ่นาง
คือประตูหน้าบ้าน
โอ
ก็เลื่อน้ประตู
เจ๊ตังก็ยากนี่ละน้องเฟรม
ไปหาเลขให้
เจตังเจตัง
แล่น
แฟนคลับ
ก็ยากเดิน
ซ้ายแล่นขวาอยู่
จังไดแล
สายเดิ้นสาย
ว
เดี๋ยวเราไปตอนจะบอกพนักงานเราไปเปิดประตูห้องเจ๊ตังเจ๊ตัง
เดินสาย
คนนัดว่าไง
แฟนบอกว่าให้พ่อนัดเปิดประตูเฮือนยายตัง
โอ้ให้เขาไปเปิดเฮือน
อ๋อ อืม
อ๋อให้เขาไปเปิดบ้านเลย
พอนัดได้เปิดอยู่บ่
เปิด
ไว้
น้อยแม่นอยู่บ่
ก็จับเด้บ่มีคนอยู่ฮะ
ตั้งเสือเตยกับปิดไฟเลย
อ๋อ
มีแต่คุณยายอยู่นั่นแหละคุณยายหนุด
เดี๋ยวคุณยายหนดอยู่ฮะ
ไม่รู้อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังยายหนุด
เราแน่นอนว่าได้เลยยายนุชก็ได้
อืม อืม
ไป คิดฮอดหมู่อยู่บ่อีลาหันอยู่ทงหน้าหัน
คิดฮอดหมู่บ่
ฝนตกเอ็ดยังไดอันหลังคาหัวอยู่บ่นี่
ราคาหัวกะ ให้ตาทองไปทำหลังคาใหม่
โอ
อ๋อ
อืม
ห้มู่บ่ได้มาหาบ่บ่ได้มาหาอยู่เฮือนบ่
ว่า
เอามันไผสันบอกเลขอีลา
ก็บอกเลยอีหล่ะ
ก็หู้เองมัดเลย
โอ้
ฮู้เองหมด
โอ้โหเองหมดแล้ว
คือเก่งแท้วะ อีลาหูเองหมดหะ
อืม
ปา
จ้าเหรอวะไปยับหาเนี่ยนะจ้า
จ้ะเด้อ
ไอพอปีเตอร์ล่ะ
ฮะ
ข้างๆอะ
ทางไผ
ข้างๆหลังนะ นะ
โอ้ยยังเป็นเตอ
จักไผให้ผู้ใด ฮะ
เดี๋ยวเห็นเตอหันนี้
โอ้ยดำๆพนะ
ดำๆอยู่กับเลือดเดี๋ยวนี้
น้องเฟน น้องเฟน
กูเฟ้นฟังฟังจังคุยสาว
ตัวใดก็แน่นอนหั่น
ตัวเลือนางแน่นอนเลย
หึ
สอง
สองเตอหันนี้เว้าไปแล้วหันนี้
เอากระสอบที่เราบอก เจ๊จวนบอกอีพอ
โอ้บอกสองครั้งแล้ว
บอกเจ๊
โอ้บอกสองเทื่อแล้ว
บอกสองเทื่อแล้วเพิ่นว่า
อืม
35กับ67
เอาคันถึกเลขหันนี้หันอีลาอยากเตอ
อยากไอติม
ได้ไอติม
ไอติมเตอหันนี่ไอติมเตอบัดนี้
โอ้ไอติมมันสิยากนะไอติม
ไอติมใหญ่ๆที่มันเป็นก้อนๆ
บ่เอาได้ไอติมมันนอกเขาไปเอาไอติมมาพุ่นน่ะ
โอ้ เอาหางเสือ หรือจะเอาเป็นกระปุก
อาหารที่มันมีรูปอร่อยอะ
อื
เอาหางที่สีอะไรคะ
ม
สีชมพู
อ๋อสีชมพูสตรอเบอรี่เหรอ
สตรอเบอรี่
อ๋อชอบสีชมพู
มันก็ใหญ่อะ
เหรอ งวดนี้จะให้แฟนคลับถูกไหมล่ะงวดนี้น่ะ
ถูก
แน่นอน
อืม
แน่นอนไหม
แน่นอน
ชัวร์ไหมล่ะ
โอเค สิ
ชัวร์
สัว
ทำไงทำไง อืม
<laughs> ท่านผู้ชมเนาะ
เมื่อนี้ซื้อสาหร่ายมาเฮอกินแซ่บอยู่ห่ะ มักคือบ่มัก
มากครับ
มา
บ่มักเลย
อยากกินไอติมใช่ไหม
อีลาอยากเด้อไอติมบอก
อยากกินไอติม
ตาเซียนไปใส่เนาะตาเซียนไปซื้อหางเสือก่อนนะตาเซียน
โอ๊ย โอ้ยมันยังอากาศมันยังเย็นอยู่มื้อนี้
มันหนาวมัน
โอ้
หนาวมื้อนี้
หนาว
อากาศมันหนาวลูกอากาศมันหนาววันนี้
ต้องฮ้อนบ่ายๆพู้นเราจั่งไปกิน
มื้อ
มันไม่ค่อยแดด
หน้าอันให้อันพี่ไอซ์ซื้อหางเสือมาเฮอเนาะ
เอาอยู่หาฮะ
ชอบหางเสือ
ฮะ
ชอบไปไหน
ชอบหางปลา
เอา
อ๋อ
ฮะ
มันมีหางปลาด้วยบ่หรือยัง
หางปลา
มัน
ไง
หางปลาแม่
ไม่มีได้หางปลา
หางมันเงือกนะคือหางปลา
หางนางเงือกอันใดเนาะบาทนี่
มัน
หางเงือกมีบ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
มีแต่เอลซ่าบ่ไม่หยัง
โอ้แม่นางเงือกนะ
มีจะได้บาท
ที่มันลอยน้ำอะไรอะนะ
เอาแล้วไดเนาะบาทในกันคือบ่จักตัวเว้าหยังอ่ะ
เป็นไอติมบ่หรือนั่นไหน
ไอติมนางเงือก
มันอาจจะมีเยอะคือว่านะอาจจะมีเด้
เฮ็ดไอติมนางเงือกก็มีบ่ เด็กน้อยฮู้จักเฮาบ่ฮู้จัก
เพราะว่ามันของอันนั้นมันมักจะมีหลายรูปแบบ
มีแต่หายาก
พ่อนัดพาไปซื้อกินนะ
เนาะ
หือ
มันต้องมีรส
ผู้ใดพาอีลาไปกินเอาเว้า
พ่อนาตอนที่พ่อนาจังมาแล้ว
นั่น
โอ้แสดงว่าต้องไปเจอรถอยู่ในรถเขาอาจจะมี
พ่อนามา ตอนก่อนจะตกตายครับ
พวกรถขาย
โอ้ซื้อแต่วันที่8ปีไก่นะครับ
โอ้มันต้องมีละน้องเพน
แค่จำได้ตั้งแต่งานศพ
รถเขาเล่ขายนั่นเขาอาจจะมีเพราะว่าเขามีหลายอย่างอยู่ดี
แต่งานศพสกล เขามีหลายอย่าง
แต่ในร้านนั้นมันบ่ค่อยมีบ่ค่อยหลาย
อีลาอยากอันนั้นบ่
เนี่ยสดยัด
ได้กินจักเทื่อแล้วหัน
หลายถั่วแล้ว
โอ้พอนัดมาเทื่อใดได้กินเทื่อนั้นบ่
พอ โอ้ขับไปก็พอนัดพอรับพอจะพาไปครับ
โอ
อืม
ต่อไป้ซื้อของอยู่ที่แยกครับ
โอ
โลตัสบ่
โลตัส
หรือบิ๊กซี
ต่อโลตัส
เออโลตัส
เว้าให้ฟังแหน่ อันหมู่นั่น หมู่นั่นว่าแนวเลอะแนวหมู่นั่น
หมู่เคยมาคุยนำบ่ช่วงนี้ บ่เคยมา
บ่คิดฮอดหมู่บ่ ฮะ
คิดฮอดอยู่ฮะ
หมกที่ทอด
เขาบ่อยากหันอยากนี่มีแต่อีลาบ่อยาก
เพื่อนเนี่ย
ฮะ
อยากขนมอยากน้ำอยากน้ำก็อยากขนม
หมู่น่ะหมู่อยากเตอแหน่
น้ำเป็นสีน้ำสีอะไร
น้ำเตอ น้ำสีเตอ
น้ำสตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี่
อ๋อมักคือกันบ่กับน้องเฟนหมู่ค่ะ
เวลามากคือการน้ำสตรอเบอรี่
อ๋อน้ำสตรอเบอรี่
ว่าเพื่อนมากน้ำสตรอเบอรี่
อืม
ด้วย
บ่แม่นน้ำแดงฮะ
ผมเอง
โอ้เปลี่ยนมือละ
เปลี่ยนมือแล้วหาเพื่อนก็ได้
แต่แรกเพื่อนเอาน้ำแดง
โดแต่แรกนะ
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยน้องหมา
อืม
ไอ้แสดงว่ากินน้ำแดงเบื่อแล้วเนาะ
น้ำแดงเบื่อแล้วบ่น้ำแดงหัน
หาไปกัน
อ่ะคันเลขถึงเลยสิเอาน้ำอย่างเนาะเลขออกนี่เนาะ
ไปอย่าไป รอชมจบซะก่อนหมายายพันธุ์ได้อัน
อ้าวแม่
ครับก็ตามที่ท่านผู้ชมขอร้องมาล่ะครับผมว่าให้มาติดตามตัวเลขกับน้องเฟรมแน่มาเล่นกับน้องเฟรมแน่เพราะว่าน้องเฟรมนี่แม่นมวยตัวเลขก็น่ารักอยู่แล้วเนาะเบิ่งเพิ่นเล่นกับหมาอยู่พุ่นครับท่านผู้ชม แต่ว่ามามื้อนี้ก็บ่ผิดหวังครับผมบ่ผิดหวังน้องเฟรมก็บอกว่าเป็น35กับ67แต่ว่าที่พอเที่ยงเดินทางมา ครั้งแรกครับผมก็เป็น07แต่ว่าไปบอกคน35แต่ว่า67นี่คุณยายว่าน้องเฟรมบอกขึ้นมาเองครับผมน้องบ่มีไผถาม ครับผมตัวเลขก็คงจะสมใจท่านผู้ชมแล้วเนาะ073567ครับผม ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปโชคดีกันทุกๆมื้อทุกๆวันทุกๆเดือนนะครับผม ไปละครับ